แดนนี่ การ์เซีย ส่อแขวนนวมหลังไฟต์วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่บาร์เคลย์เซ็นเตอร์ โดยล่าสุดนั้นแดนนี่ การ์เซีย อดีตแชมป์โลก สอง รุ่นชาวอเมริกัน ยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไฟต์นี้จะขึ้นสังเวียนเจอกับทางเดวิด กอนซาเลสที่บาร์เคลย์เซ็นเตอร์ในบรูคลิน วันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้อาจเป็นไฟต์สุดท้ายในชีวิตนักชกของเขาสำหรับทางแดนนี่ การ์เซีย นักชกในวัย สามสิบเจ็ด ปี เขามาจากเมืองฟิลาเดลเฟีย เจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบเจ็ด ครั้งชนะน็อก ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เขาแพ้ สี่ ครั้ง การ์เซียผ่านการชกระดับโลกมามากกว่า สิบห้า ปี เคยครองแชมป์โลกในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ ก่อนที่เขาจะพยายามคว้าแชมป์โลกในรุ่นมิดเดิลเวทจากเอริสเรนดี้ลาล่าแต่ไม่สำเร็จเมื่อปีก่อน ขณะที่คู่ชกในรอบนี้เป็นทางเดวิดกอนซาเลส นักมวยจากควีนในวัย สามสิบสอง ปีที่มีสถิติการชกชนะ ยี่สิบสอง ครั้ง ชนะน็อก เจ็ด ครั้ง เขาแพ้ สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง แดนนี่ การ์เซียเปิดใจกับทาง BoxingScene ว่า ผมกลับมาชกเพราะความรักในกีฬานี้ ไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่น ผมอยากชนะเพื่อแฟนๆ และปิดฉากอย่างสมศักดิ์ศรี แม้ยังไม่ยืนยันว่าจะรีไทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าอาชีพใกล้ถึงทางตัน โดยเฉพาะเมื่อร่างกายเริ่มฟื้นตัวช้าลง และมีภาระครอบครัวเข้ามาแทรก เขาได้กล่าวอีกว่ามวยคือการเสียสละ ถ้าคุณไม่อินกับมันเต็มที่ คุณอาจไปไม่ถึงระดับสูงสุด การ์เซียยังเปิดเผยว่าตลอดช่วงท้ายอาชีพ แม้จะหงุดหงิดที่ไม่ค่อยได้ขึ้นชก แต่เขาก็ทุ่มเวลาไปกับการเป็นผู้จัดการและโปรโมเตอร์ เพื่อสร้างโอกาสให้นักชกรุ่นใหม่ เขาได้กล่าวอีกว่า แค่ได้เห็นประกายในตาพวกเด็กๆในยิม มันก็ทำให้ผมมีไฟอีกครั้ง ตลอดเส้นทางของแดนนี่ การ์เซียต้องเจอกับยอดมวยระดับโลกมากมาย แม้พลาดโอกาสเป็นแชมป์โลก สาม รุ่น แต่ชื่อของเขาถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักชกดัง แห่งฟิลาเดลเฟีย เคียงข้างตำนานอย่างโจเฟรเชีย และเบอร์นาร์ดฮอปกิน ผมภูมิใจที่เป็นชาวเปอร์โตริโกจากฟิลาเดลเฟียคนแรกที่คว้าแชมป์โลก นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมแตกต่าง สำหรับเดือนหน้าแดนนี่ การ์เซียเขาจะขึ้นสังเวียนที่บาร์เคลย์เซ็นเตอร์เป็นครั้งที่ สิบ บนสังเวียนชกแห่งนี้ ซึ่งเจ้าตัวยกให้เป็นบ้านหลังที่สอง และคาดเดาว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกัน เขาได้กล่าวทิ้งท้ายว่าแฟนๆที่บรูคลินรักผม และผมมั่นใจว่าพวกเขาจะมาดูไฟต์สุดท้ายของผมอย่างแน่นอน แดนนี่ การ์เซียกล่าวนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ